สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็จะได้มากลึงไม้ทำหัวค้อนกัน โดยใช้แท่นกลึงที่ทำขึ้นเอง ก่อนจะกลึงก็ตรวจสอบจุดต่างๆให้แข็งแรงแน่นหนาก่อน ตรงเข็มขัดเส้นใหญ่รัดตัวสว่านก็ไขให้แน่น จุดยึดแท่งไม้ทั้งด้านหัวและด้านท้าย ดูว่าแน่นหนาแข็งแรงดีบางจุดหย่อนน้ำมันไว้นิดหน่อยเพื่อให้คล่องตัว เครื่องมือที่วางแผนว่าจะใช้กลึงวันนี้ก็ประกอบด้วยสิ่ว อันแรกเป็นสิ่วหน้าแคบประมาณครึ่งนิ้ว อันที่สองก็เป็นสิ่วหน้ากว้าง1นิ้ว อันที่สามก็เตรียมเผื่อๆไว้เป็นสิ่วเล็บมือ เครื่องมือช่วยขัดก็มีบุ้ง อันแรกก็เป็นบุ้งอย่างแบนธรรมดานะครับ อันที่สองก็เป็นบุ้งท้องปลิง แล้วก็กระดาษทรายขัดไม้อย่างหยาบ เริ่มด้วยสิ่วหน้าแคบก่อนครับ ตามด้วยสิ่วหน้า1นิ้ว ตรงนี้ก็พยายามจะปรับแนวให้ได้ตรงกันนะครับ ผมลองปรับคมสิ่วดูบ้างว่าผลจะเป็นยังไง ก็ใช้ได้เหมือนกันทั้งสองด้านครับ แล้วแต่มุมที่เราใช้มากกว่า ต่อไปตามด้วยบุ้งครับ ในช่วงนี้เริ่มเกิดปัญหาว่าจำปาที่หัวสว่านมันคลายออก ถ้าเห็นว่าชิ้นงานเริ่มจะไม่แน่นนะครับ ก็ต้องหยุดแล้วก็ไปหมุนขันหัวสว่านให้แน่นก่อน อีกอย่างหนึ่งคือตัวกดสวิตช์ของสว่านเนี่ยมันมีขยับได้ ซึ่งต่อไปก็น่าจะทดลองใช้ปุ่มของตัวสว่านเองนะครับ เพราะว่ามันมีแป้นสำหรับปรับความเร็วอยู่แล้ว แล้วก็มีปุ่มล็อกอยู่แล้วด้วย ตอนนี้จำปาหัวสว่านก็เริ่มคลายอีกแล้วนะครับ เลยมีความคิดว่าสงสัยต่อไปจะต้องมีการปรับทิศทางการหมุนของสว่านละ คือจะต้องให้หมุนไปอีกทางหนึ่ง ส่วนแป้นที่สำหรับรองสิ่วก็ย้ายไปอีกด้านหนึ่ง ในเรื่องของการขัดกระดาษทรายนี้ ถ้าหากเราใช้เครื่องเจียแล้วก็ใช้แผ่นที่เป็นแผ่นขัดกระดาษทรายก็น่าจะช่วยได้มากกว่านี้นะครับ คืออาจจะได้งานที่เร็วขึ้นกว่าเดิม ซึ่งในช่วงที่ผมประกอบด้ามค้อน ผมก็อาจจะลองใช้ใบขัดกระดาษทรายเบอร์ละเอียดลงอีกทีหนึ่งก็ได้ เพื่อจะได้ปรับแต่งทิศทางการหมุน แล้วก็การใช้สวิตช์ของสว่านไปในตัว ส่วนในวันนี้ก็ถือว่าได้ทดสอบแท่นกลึงไม้ที่ทำขึ้น แล้วก็กลึงหัวค้อนไม้ให้สำเร็จสักที ซึ่งในระดับนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้แล้วนะครับ นอกจากว่าจะปรับแต่งเพิ่มเติมอย่างที่บอกไว้ ก็เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจจะทำอะไรเองนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์บ้าง หากท่านใดมีข้อแนะนำเพิ่มเติมมาก็คุยกันมานะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ